หิวข้าวแห้ง
หิวข้าวค่ะ น้องจ๋า
ปลารสปลารส หิวข้าวแห้ง แล้วจากงาน รับปริญญานี่แล้วก็
โอ้ยขอโทษด้วยพี่น้องไปล้างมือก่อน
ไปเอาปลารส ไปเอาปลารส ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าวพี่น้อง อุ้ย มามา หิว
หิวอีหลี
สิเป็นลม นี่กินข้าวแล้ว ครู่เพิ่นซื้อข้าวผัดให้
เป็นแจกข้าวกล้อง
คนละกล่อง
เด็กน้อย มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะมากินข้าวนำกัน
ข้าวกับนี่
หิวข้าว
อิหยังอะเนี่ย
หมูป่อนนี่เนี่ย
เดี๋ยวข้าวพี่น้อง
เป็นว่าเที่ยงแล้วเนาะบ่แม่นเที่ยงแล้วบ่
เหมาะสมเลย จับ แก้วบองแก้วบอง กระปุกนี่ ครับ คนหลายหลาย
เห็นลูกเขา เฮ็ดก็ดีใจเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่า ย่องลูกเจ้าของหรอก นี่ งานใดก็บ่เคยฮ้องไห้ ข้อยว่าลูกข้อยนี่อยู่
เฮ็ดตามที่ซ้อมไว้ ผ่าน ถือว่าผ่าน
ครูพาซ้อมก่อนนี้จังไปรำ
เล็กน้อยบางคนก็ตื่น หาย ธรรมดา
ลางคนก็อยากอาย ลางคนก็บ่กล้าแสดงออกลางคนก็กล้าแสดงออก ลางคนก็ยิ้มว่าซั่น เขาก็ดีใจลูกเขากล้าแสดงออกลูกเขากล้า นี่เนาะพี่น้องเนาะ เขาแซ่บ
ยังย่านลูกบ่ เฮ็ด ตามที่ซ้อมไว้ ตื่นเวทีซะเนาะวะ วันนี้นี่บ่มีตื่น ผ่านฉลุย
เนเน่เป็นคนอัธยาศัยดีเด้พี่น้อง
คือใส่อะ เงียบ
อยู่ในบ้าน ขอบอก เดี๋ยวสิเอาเพิ่นนอน
มื้อเช้าฝนตก ไม่สิขี่มอไซค์ไป จันลูกเปียกฝน ขี่รถใหญ่ไปแล้ว ขอเงินเมีย300เติมน้ำมัน เสียค่ามิเตอร์300
ไปใกล้ๆนั่นก็เสียตั้ง300
น้ำมันมันมีแล้ว
ไปกลับดิ แท็กซี่บน
ก็ไปสตาร์ท <laughs> ไปสตาร์ทเครื่องว่อมเครื่องเดียว รับแล้วก็ไปเอาปลารดพอดี ติดปลารดเขาเจ้าไว้ ก็ว่าพากันหิวข้าวพี่น้อง
อืม กินบ่เบิดเด้ข้อย
อ๋อคือกินบ่หมด
จัก
พะโล้
ข้อยกินน้ำไปครึ่งขวดแหม เอาสู่กินเจ้าคือหลายแท้
เรื่องเดียวกัน ซ้ำกันนะ พวกขายของ เขาเจ้าใช้เงิน เขาบ่ต้องใช้เงินเลยเนาะซื้อเอาซื้อนำเป็นช่อนั่นนำเขาเจ้าเลยเขาเจ้าคิดบวกคำนวณแล้วนะ เขาเจ้าลงทุนให้แม่นบ่
ก็ ถามว่าแพงบ่มันก็
เนาะ เขาเจ้าก็ต้องได้กำไรอะ
พอสัวๆก็
อู้ช่อหนึ่งช่อหนึ่ง700พู้น
ได้แหละ แบงค์50อะ500แบงค์
ร้อยบ่
แบงค์ร้อย700
เงินอาจสิมีจัก500ค่า ช่อนั่นเพิ่นอีก200เห็นบ่
เงินก็มีแต่200เนาะ
อืม
สาม
ค่าอัน700เงินมี500คือยังของเฮา
เจ้ ของเขา
ของเฮา
300 เงินมี100
300 เงินมี100เขาเจ้าก็ เอาค่า
อีก200กับตุ๊กตาอีหยังอีกเนาะ
ตุ๊กตาแล้วก็ ค่าช่อดอกไม้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันก็จั่งบ่ขาดทุนเพิ่นแม่นบ่ล่ะ
เออข้าวโพดแหมพี่น้อง เบิ่ง เต็มดีคัก เพิ่นปลูกเอง บ่ขาดทุนเพิ่นก็สิได้กำไรอยู่ดอกได้แต่ว่าบ่ได้ อุ๊ยขอโทษจ้ะบ่ได้หลายแหม
งานรับปริญญาแฮ่งหลาย
แม่นบ่
เรื่องจาก ที่แล้วหน้ามหาวิทยาลัยแล้วทางเข้าวิทยาลัยแล้ว
จบบ่ติ
ของวิทยาลัยใหญ่ๆเด้ อยู่กรุงเทพ เรื่องเต็มถนนเลย มือละ2 มือ3 มือ
ไอ้ลูกเฮามีมื้อนั้น พ่อกับแม่ก็สิหอบสังขารอุจุอะจะไป เพราะปานนั้นเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ60 70แล้วเนาะ
ตายพอดี
<laughs> ส่วนลูกสิได้รับติ <laughs> จากนี้ไปอีก20 ปีเอา ตอนนี้ อู้ข่อย70พอดี
ไป60
ข่อยสิ20 ปียังบ่ทันได้รับเด้ จบม.6 จบม.6 ก็18แม่นบ่ล่ะ
เรียนกันอีก4 ปี
อืม
ถ้าเรียนเก่งนะเนี่ย
ข่อย60กว่าพอดี
ถ้า4 ปีจบด้วยนะตามกำหนดอ่ะ
ลูกเจ้าอยากเป็นหมอ ข่อยถามอยากเป็นหมอหนูอยากเป็นหมอหมออะไรคะหมอเอาข้าวไปให้คนกินนะแม่
เชฟ
<laughs> หนูอยากเป็นหมอเอาข้าวไปให้คนป่วยกินพุ่นนะ เพราะว่าบ่แม่นหมออันนั้นบ่แม่นหมอ
เป็นหยังก็เป็น
เขาเป็นคนดีพอ
ให้เป็นบุคลากรที่ดีของชาติ ทุกอาชีพมีความสำคัญ เท่าเทียมกันหมด
แม่น
มีความสำคัญแต่ละอาชีพมีความสำคัญ กรรมกร
อยู่ที่ เฮา
ก่อสร้างถ้าเขาบ่เฮ็ด ถ้าเขาบ่ก่อถ้าเขาบ่นี่ กะบ่มีบ้านให้คุณอยู่เด้
แม่น
คุณอย่าไปดูถูกเขา
ว่าเขา
ชาวนาถ้าเขาบ่เฮ็ดนา
เจ้าบ่ได้กินข้าว
เจ้าบ่ได้กินข้าว แม่นบ่ล่ะ คนเก็บขยะถ้าเขาบ่เก็บบ้านเมืองก็
ขยะก็เต็มบ้าน แต่ละอาชีพ มันมีความดีแตกต่างกันแล้วเราอย่าไปดูถูกอาชีพผู้ใด
เอาแม่เนื้อหมดแล้วเหรอ เจ้าก็ปรุงอร่อยนี่หว่า
ข้อยบ่ได้ปรุงหยังเลยข้อยเทเท่านั้นใส่เท่านั้น เข้าตาข้อย
ลางคนเผาถ่าน
อู้ ส่งลูกเรียนจบหมอพู้นเด้อเผาถ่าน
เวลาคุณอยากกินปิ้งย่างคุณยังให้ความสำคัญเขา บ่มีต้นไม้ในโลกจักบ่มีถ่านจักก้อนบ่มีไม้จักอันคุณเห็นความคุณค่าของเขา
เจ้าสิเอาหยังย่างติ
อืม
ข้าวโพดเต็มดีครับ กำลังพอดีกิน
รับรองคุณบ่กล้าตัดหำคุณไปดังไฟหรอก เป็นบ่แม่
บ่ว่าพ่อแม่คนไหนแต่อยากอยู่เห็นความสำเร็จของลูกเนาะพี่น้องเนาะ เอา
ว้าว ตักน้ำมาให้คุณแม่เหรอ
ขอบคุณค่ะ เอาน้ำมาจากไหนคะ
น้ำแก้วกาแฟ หนูกินเหรอ
เอาขอกินด้วย
มากินแก้วกาแฟแม่ยังไม่ล้างเลยหนูไปตักน้ำ
หนูขอกินเลย
ขอกินน้ำ
เนี่ยอันนี้หนูเอาไปกิน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เดี๋ยวแม่จะไปกวนนอน เอาทิ้งเอาทิ้ง
หนูตักน้ำมาจากกระติกเหรอ
บ่แม่น
มันมีกาแฟ
บ่แม่นเฮ็ดน้ำเฮียเต็มเฮียนแล้วบ่
นั่นดิหนูตักมาจากกระติกนี่เหรอ ตักมาจากกระติก
ไปพี่น้อง
ไปบ๊ายบาย